สวัสดีครับผม
ครับผม
FC ครับผม
เป็นยังไงเรียกผมมานี่งวดนี้ประกาศออกไมค์ยังไงพ่อ
งวดนี้ผมมานี่ พลาดยากเต็ม 1,000% ครับผมงวดนี้ครับผมขออนุญาต
ฮะ โว้
FC ทุกๆคนทุกๆทั่วประเทศครับผมทุกจังหวัดครับผมสาธุ
หึ
คือว่าผ่านเนี่ย
คือว่าพลาดยากพ่อเป็นยังไง
มันเป็นลักษณะแบบนี้ ผม คือผู้เฒ่าบอกไปเบิ้ง บอกผมยังไปเบิ้ง มึงไปเบิ้งดูงูอยู่นั่น
เออ
มึงไปเบิ้งงูย่ำเทสองนี่ครับพอดีผมเอิ้นได้เสียว่านบ่ผมฝันขึ้นว่านนี่แหละ
เออเออเออ ครับ
มึงไปเบิ้งดูมึงไปเบิ้งดูอยู่นั่นมีงูบ่ทีนี้ยังไปเบิ้งหลุมดูหลุมมันม้วนลึงครึ่งบุญน่ะ
เออเออ
โอ้ว่า งูเงี้ยสองตัวอยู่คดลงงงอยู่ครับคดลงคดคดลงงคดคดเกี่ยวกันอยู่งูอยู่
เออ
นี่ละ ผู้เฒ่าบอกผมไปเบิ้ง
อืม
ไปเบิ้งมาเบิ้งมันอยู่หันบ่ทีนี่ ม้วนลึงครึ่งบ่นี่
ครับ
นี่ละ ผมก็เลยเอิ้นถามหาผมโทรหาเสีย
ก็เลยมั่นใจตัวนี้เลย
นี่บ่คือตัวบ่ตัวนั้นกับตัวนี้
เอาไปถึงว่าประกาศออกไมค์ยังไงพ่อ
ฮะ
จะประกาศออกไมค์เลยบ่
ครับผม มันคงที่หนีบ่ออก
ถือพวกหลังงวดนี้น่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
ว่า
ครับ
โอ้
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
รอบแรกฝันว่าจังไดสันรอบแรก
รอบแรกคนบอกว่า เริ่มฝันไป ฝันว่ามันเป็นม้วนหรือครึ่งอยู่งูอยู่ในหันมันอยู่สีลักษณะแบบงู
ครับ
นี่ล่ะ งวดนี้ก็ฝันว่าขึ้นเหมือนขึ้นผมโทษให้เสียบ้านเนาะ
ครับ
ฝันมันว่ามึงไปเบิ่งดูอยู่หันมันมีบ่อยู่หันนี่
อืม
ม้วนหนึ่งครึ่งบ่นี่
เออ
ม้วนหนึ่งครึ่งมามันสิไปไสวะ นี่ล่ะ
อืม งูอะไรครับพ่อ
เจ้างูหยัง งูใหญ่เหลี่ยมเหลี่ยมยุบยุบผลนี่
ตัวสีอะไรสีดำ
ครับผมเหลี่ยมยุบยุบผลยี่หันม้วนมันม้วนมันมองอ้างมองหันมันม้วนหนึ่งครึ่งพุ่นนะมันสิหนีไปไสมันเป็นม้วนหนึ่งครึ่งพุ่นนี่
เออ เออ ครับ
เอาอันนั้นมาผมจดเลยมา
เอา จะเขียนเลยบอกว่า
ครับผมจะจดให้
เอาเอา
ผมจด
มั่นใจ คักบ่พ่องวดนี้
มั่นใจเลยบนเนี่ยงวดเนี้ย
จักเปอร์เซ็นต์
ไว้ละโอ้ยมัน ล้านมันจะไปซื้อผมตัวผมอยู่พันนี่ละ
โอ้
เออ
พอซื้อพันแต่ว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผมนี่บ่ออกคนเดียวแต่ว่า
นี้บ่ออก
หนีบ่ออก
นี่บ่ออก
จังได้ก็มา
คักแท้เนาะ สุดยอดเลยเด็กตัวนี้
บ่ออกจังได้ก็มาพี่น้องพ่อคำพันธ์
มั่นใจคักก็สู้งวด คือพ่อก็บ่มีมอ
ขอตัวใหญ่ๆนะพ่อ
ครับผม
พ่อก็บ่มีมอเตอร์ไซค์ขี่เนาะได้ย่างมาเอาได้หนิพี่น้อง
<laughs>
ย่างมาดักทีมงานเอา
อ๋อ กับตัวกันเนี่ยกันตัวนี้ละ ตัวกันนั่นหรอก กัน ตัวนี้ละนี่มันทีนี้ไปใส่ แม่นแล้ววัน
มีสามตัวป่ะพ่อ
บ่ให้สองตัวเนี่ยครับผมคือสามตัวให้ไปแล้ว คือยังสามตัว
อ๋อชุด
สรุปอีกเนี่ยมันสิบ่เห็นเพิ่น
โอ้
เออ
มาแต่ขอนแก่นพุ่นน่ะ
เพื่อนยังไม่ได้ดิพ่อ
เพิ่นบ่ทันได้
สาม
สามตัว
ตัวผมให้307 703
เขียนลงทางใต้ก็ได้จ้ะ
เขียนเขียนข้างล่างรถพ่อเขียนเลยเออ
ข้างล่างเลย ตัวง่ายๆเลยสามตัว
307
307
30ออกตามลาวเนาะเมื่อคืนเนาะ
นี่แหละครับผม
อืม
เอา
จ้ะ
นี่ละเรียกอ่ะมีแค่นี้ไปบ่ได้
หนีบ่ออก
ครับผม
จังไดก็ถือกบ่พ่อ
ครับผม
มั่นใจบักคักเถอะไปงวดนี้ อันนี้คือเอิ้นมาย้ำบ่จ้า
ครับผมเอิญมาย้ำว่าผมย้ำมันขึ้นมันลงนี่นะมัน
อื
ให้มันหนักหนักโอ้ยเรื่องมันเนาะ
ม คือบ่กลับหาเก้านำเลย กลับหัวบ่
เอาอยู่กับเจนแล้วครับผมอยู่กับเจน
กลับนำแน่หาเก้าก็ดังๆเด้งวดนี้
595
ครับผม
60
ส่งสีอันพร้อมพุ่นน่ะ
เอาอันนี้ผมได้มันกลับไปผม
60นะ
06 เออ
แน่นศูนย์
กันไว้เถอะเนาะ
09ครับผม
มันมากก็สิออกโอกันอีกก็สิยาก
ครับผม
มาออก 59ที่จังไดหงายท้องอีก
อีก อืม
ผมมั่นใจแล้วว่าเก้านี่มาอยู่แต่ว่าว่า
ได้พ่อ
ผมมั่นใจตัวนี้นี่แหละมั่นใจเอามันมาผมจับมันมา
เดี๋ยวพ่อ มันใจเม็ดเดียวหางเดียวน่ะเม็ดเดียวหางเดียวให้ FC ไปเอาเงินแขนแขนน่ะงบน้อยสำหรับผู้เฒ่าบ่มีเงินน่ะ ให้เขาซื้อตัวไหน
ให้ 09 9009ครับผม
บ้งไว้เลย
ครับผมวงกลมไว้เลยครับมีเงินหน่อย ให้ซื้อตามหน่อยเฮ้าให้0990ครับอย่าลืมครับ
แม่น จ้า
ตัวบนก็คือ70770แค่นี้แหละครับผม
โอ้ยเอา09กับ07ไปเลย
ครับผม
รับพร้อม
ครับ
เดี๋ยวสิเอาปากกาแดงบ้งไว้โลดเนาะค่ะ
ครับผม
สิมีโค้งสุดท้ายอีกบ่
บ่คือจบคือให้แล้วบ่มีเปลี่ยนแปลงครับผม
สามตัวนี้มีเพิ่มบ่จ้า
สามตัวก็มี307ครับผม
สิมีตัวกันอีกบ่
ตัวกันก็คือ56ตัวกันไว้ที่ดอก
กันสามตัวนี่
นะครับหาเทียบมันมาอยู่ที่
มีอีกบ่มีหางเดียวบ่สามตัว
ครับมีหางเดียวครับผม
บ่มีเพิ่มเนาะสามตัวมีหางเดียว
บ่
ไปจับเล่นเอาเนาะ
ครับ
นี่คือวงกลมไว้คือตัวเน้น56นี่มาจังใดกู
นี่คือ กันไว้ นั่นกันไว้ซื้อดอกเบิ้งให้ซื้อทั่ว
กันไว้ซื้อ
ให้ FC ให้ซื้อทุกตัว ซื้อกันไว้จะได้หันละ
เขามาจักงวดแล้วพ่อ
ไว้48วันหนึ่งกับเขาอยู่นี่หรือ48เขาเลขล่าง งวดผมเล่นเบิ้งผมไทยทำอยู่นี่ละ 48
48
ครับเขาเรียกล่างโอ้ยให้มันออกมาให้มันมานั่นสิโอ้ยก็สิ
บ่หันเพิ่นบ่มาออกช่องเนาะ
ครับโอ้
บ่มีไผได้เด้บ่หันนี่
ดังเลยเหรอครับมัน
ครับ 48 ตัวหนึ่ง
เออบ่มีไผได้จักคนเด้พ่อว่าหัน
เนี่ยผมบอกอยู่นี่นะผมบอกอยู่นี่ผมให้48
เอองวดที่แล้วให้ 48แต่กันบอก
ครับผม
FC ไปก่อนเดี๋ยว
บอกไปบอกเขาจะบอกเขาจะว่าขึ้นบนเด้อ
เออเดี๋ยวเพิ่นสิให้เพ้ราะว่าอันทางช่องน่ะบ่มีเพิ่นบ่ได้มาออกเนาะ
นี่ก็จะไปดันโอ ย ครับ บ่ได้ออกมาน้ำเสีย
เอองวดที่แล้ว 48แต่ว่าบ่ได้มาออกทางทีมงานใหญ่เพราะว่า
ปก ครับ
พ่อบ่มีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ไปหา
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้ย่างมาหาแม่นบ่พ่อ
ครับผม
โอ้โห
ป๊าดย่างนำทางเลยน่ะ
ผมก็ย่างขึ้นมาทั้งเลยผมรอมูเจ้าประมาณจะครึ่งชั่วโมงรออยู่ผมไป
เออ <laughs>
ผมเตรียมพร้อมว่านั่น
มันเป็นจั่งใดอยากบอกแฮง
อยากออกผมอยากมันพามาตัวนี้นะ
อืม
เลข ให้บอกออก07ก็ออก09 90 07นี่มันมีขึ้นมีลง้มันเป็นจังซี่ครับ
โอ
FC ทุกๆคนครับทั่วประเทศ ผมฝัน
ลงทุนย่างมาบอกเลย
ไว้จังซี่ผมฝันนี่ ว่าคือผู้เฒ่านี่ บอกผมว่าย่างไปเบิ่งดูหมอหัน มันม่วนหนึ่งขึงครับผม
อืม
ม่วนหนึ่งขึงมีงูอยู่หันเกี่ยวมีงูอยู่หันขดอยู่สองตัว
อืม
นี่ละ
ม่อนดึงขึงเลย
ครับม่วนหนึ่งขึง
งูสองตัว
ครับ
งูเป็นหยังคืองูสองตัวมันอยากเป็น92เป็น72ขึ้นไปจั่งซั้นเดะเนาะ พ่อตีจั่งใดก็งูสองตัว
งูสองตัวนี่ให้สิมาให้มันมาตัวนึง FC ทุกๆคนทั่วประเทศนะครับเด้อ ให้ซื้อ27ไว้เนี่ย 27 ลืม
เอา เอา
นั่นว่าแล้วตัว
มาเขียนไว้เนี่ย
27เรื่องญาติตัวนี้แล้วครับ
มันสิบ่มีบาดนี้งูสองตั้วก็ยังว่า
เออโอ ย
นี่ละ
มันคือบ่มีเลขสองจักตัวซั่นเด้
อัน27ครับ
อืม
27ตัวกันเด้อครับเด้อนี่ก็ได้ครับผม
อืม
พอผมฝันเห็นงู
อืม
ผู้เฒ่าบอกผมว่ามึงยังบ่มึงงูรู้ว่าจังที่อยู่หันบ้านนั้นมองหันมันเป็นอ่าง
อืม
ม่นม่นหนึ่งขึงม่นม่นม่น ผมเห็นงูอย่างเกี่ยวกันนอนกอดเย็นนอนคดอยู่ในกันนั่นล่ะงูผู้เฒ่าบอก
อืม
972
นี่ล่ะ
บ่แม่นแนวอื่นเด้คุ้มสัวนี่ย้านพลาดอีกไปถูกหลังไมค์อีกยากอีกเด้
อืม
ครับ
นั่นเห็นบ่ได้สองเก็บพี่น้องเพิ่นลืมบอก
บ่ 972 นำบ่ว่าผู้เฒ่า
นี่นะฟังครับผมบอก ผมฝันแล้วผมก็มาตีเรียกเอาให้เป็นแนวทางให้ครับผมมา
เอา
อืม
กับ
เอาว่า972ตี
โตกัน
มันมึงนึงมันออก629
เออ
อืม มาฝันเห็นงูสองตัวอีก
972
อืม
เออ
เนี่ย
เอาเขียนให้เพื่อนเล็กตัวเนี่ยเอา
นี่เราผมมาโอ้ยเสียก็จะไปออกทางอื่นนะที่ว่านี่
เออเอาตาม
เอา
ผมว่า
นั้นนะเอาตามใจพอ
ผมว่านั่นอยู่ครับผม
ให้ FC ตีเอาซะเนาะเอา
เออ
ครับผมเดี๋ยว
ยกซะบัดนี้พร้อมแล้ว
เอายกพ่อยก
ครับผม
ครบแล้ว
ตัวไหนประกาศออกไมค์เนี่ยตัวไหนบอกผมนะ
0990 0770ครับ
อืมประกาศออกไมค์เลย
กับ 307ถ้า3ตัวครับผม
ประกาศออกไมค์เอานักนักจัดนักนัก
ครับ ตัวกันด้วยเด้อ FC ทุกๆท่านครับผมทุกๆซื้อให้หมดเลขผม
ครับเป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
ครับเป็นแนวทางชอบก็ติดตามไม่ชอบก็ผ่านไป
ครับ
FC ทุกคน